สวัสดีครับบ่าวหัวไอ้เพิ่นไอ้ช่องหยังก็ครับ
ผู้ไทยฟังลาวเด้อ
ช่องผู้ใช้ฟังลาวเมื่อนี้ก็มาทำมาเยี่ยมน้องๆไอ้บ้านดงนาขาม แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว ก็ มีน้องๆ ซื้อไว้จังได๋ก็ครับนี่
ตาย
เอาผู้ละคน นี่ซื้อหยังก่อนนี่
ซื้อนาง
ซื้อ
เอาไปเป็นไปตอนนี้มือตื้อ
อ๋อ
มือตื้อ
ก็พอดีไอ้ เพิ่นจะพาเฮ็ดเมนู กินเลี้ยงกัน รอชมฝีมือนะครับ
นางเจ้าคำนางก็ได้เนาะ อาจจะพูดไปเบิ่งคลิปแต่เฮิงๆพวกกับคอยกับ พาอีลาเพิ่นไปหาหน่อไม้เอ้ยเนาะอีลาเพิ่นพาไปหาหน่อไม้ แล้วก็มาแกงกินอยู่นี่ละสองคนถึงเฮา มื้อนี้ละมีน้องเป๊ปซี่นำ หากเลิกเรียนมาซุมโตนะ
มันก็เริ่มเรียน
เรียนวิชาเพิ่มมื้อนี้ครับ
ศึกษาพลเมือง
ศึกษาพลเมือง ว่าประเทศเฮาเรามีจักคนนั้นบ่ ศึกษาพลเมืองนะ บ้านดงนาขามเรามีจักคนนั้นบ่ ผู้เฒ่าเด็กน้อยมีจักคนเขาจัดประเภทนั้นบ่ เป๊ปซี่ได้เห็นวิชาเพิ่นตอนแรกนี้
คือกัน
คือกันเออห้องเดียว เขาวิชาเดียวนะมั้งวันนี้นะ ยังวิชา
วิชาเดียว
อ๋อดอก หลายชั่วโมงนี่จ้ะ วิชานี่นะ
สองเนาะ
2 ชั่วโมงแสดงว่าสำคัญเลยเติบเนาะศึกษาพลเมืองนี่ เขาเอาในเลอในฮันเอาคร่าวๆในฮัน วิชานี่นะเขาสอนในเลอเนี่ย เอาเป๊ปซี่ เขาเอาในเลอเนี่ย เขาเอาเรื่องเมืองอาจจะพรอาจจะพังทองอยู่บ่มีบ่
เรื่องสังคม
เรื่องสังคมคุณ
เกี่ยวกับการแต่งดอง
โอ้แต่งดอง เอาบ้านนั้นบ้านนี้ล่ะต้องเอาขะดองเทเลอร์ในนั้นบ่ ลุยเฮ็ดอาหารการกินซุมเฮา เบิ่งว่าเพิ่นซื้อบิลมาเนี่ยมื้อนี้ ครับยกขึ้นดู
หลายอย่างอยู่เด้ บุญน่ะ
ข้าวโพด ขนมแน่ หน่อไม้แม่ หลายอย่าง กุ้งนำปลาหมึกนำบอกกุ้งเดียวบอก
ครับ ปลาหมึกน้ำ
มีปลาหมึกนำ แล้วก็ปิ้งไก่ซิโน่นำยกขึ้นไว้ในโคไปแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการย่างกุ้งนะครับ โดยสาวนาง สาวนาง เรียนอยู่ไสก่อ
เรียน
โรงเรียนอยู่ไสนี่
อยู่บ้านนี่แหละ ดงนาขาม
อ๋อ เอาบ่แม่นหลังนี่บ่
บ่ อันนี้โรงเรียนประถม
อ๋อ นี่ประถม เอาก็นึกว่าไอ้
เอ้า
เรียนอยู่นี่เลย
ขี่กายมานี่ได้บ่
อ๋อ
เบิ่งอันเบื้องขวา
ขวามือนี่เนาะ
ขวาเบิ่งคันมาทางนี้ได
ทางมานี่ก็ซ้ายมือเนาะ ถ้าเฮากลับไปเนาะ
โดย
โอ้ นึกว่าเรียนอยู่หลังนี่เลย อันนี้เป็นประถม ข้างๆ ข้างๆ ก็อยู่ติดกับโรงเรียน
ซ้ำอยู่ในอันสองหลุมนั่นเด้
นี่ก็ยูทูบเบอร์ที่สวยที่สุดในอาสพร
อาสพรทอง
อาสพรทอง น้องเป๊ปซี่ ช่องไอ้เป๊ปซี่ ผู้สาวผู้ไทยป่ะ ผู้ติดตามเกือบจะหลักหมื่นนะครับ ลงคลิปซุมื้อใช่ป่ะนี่
บ่
บ่
บ่ได้สิลงคลิป
บ่ค่อยว่างเนาะ เวียกหลายเนาะ ถ้าได้ลงคลิปซุมื้อ
ได้ลง
ก็ยังเห็นไปทำบุญอยู่ไส แต่งอยู่วัดใดคือแต่งตัวงามแท้
วัดดงนาขามนี่แหละ
อยู่ไสวัดคือบ่เห็น
เข้าไปแล้วก็ตอนหน้าอันนั้นก็มี
อ๋อ
ใกล้กัน
ชุดที่แต่งนี่เป็นชุดผู้ไทยหรือชุดไอ้ลาวเลยฮะ
ชุดลาวเฮานี่แหละ
เห็นลงไปทำบุญ โอ้ย มันก็
ชักดี
ฝักงาม ฝักบักฮุ่งก็งามเนาะ ขนาดบ่ต้องใส่สองคมเลย อยู่ไทยนี่เขาต้องใส่มีดสองคม นี่เพิ่นฝักด้วยฝีมือจริงๆ เลย สุดยอด สุดยอด
เนาะ มันก็สั่งชักดีแล้ว
ไผจะโชว์ฝีมือตำ
สาวนาง
บ่ ไผตำแซ่บ สาวนางกับเป๊ปซี่
สาวนางแหละ
บ่ มื้อนี้เป๊ปซี่มาโชว์ฝีมือฝัก แคดดี้ก็ฝักงามเด้อ แคดดี้น่ะ ฝีมืออยู่เด้ พอดีเลย กินนี่แล้วบ่ต้องกินข้าวแลงเลยเนาะ
แม่น
ไก่เป็นโต ไก่ย่างเซนู 140,000 ตัวละ 140,000 บักใหญ่เลย รอติดตามนะครับ ตอนนี้หลังจากฟักมะละกอเสร็จแล้วก็สาวๆก็มาย่างกุ้งต่อนะครับ รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับผม
ไปบุญได้จ้ะ ไปบุญไม่ไป
เป๊ปซี่ใส่เสื้อแขนยาวแล้วทรงอ้วนเนาะ คือผู้อ้วนเนาะ
ตัวจริงจ้อย
ขี่รถมา
บ่แม่น
ย่างซะก่อนจั่งปาดทีเดียวนะ ย่างสุกซะก่อน
เห็นเลย ส้มนำ ส้มจะมีกินนำดอก
กะแซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่ ส้มจะละแซ่บเนาะ โอ้ มันส้มมันยังกินอยู่ พอมันแซ่บ มันมีแซ่บนำ
เอื้อยสาวไอ้อีหล่าน้อยนะ เพิ่นว่ามักสาวเป๊ปซี่ เพิ่นว่างามคัก เพิ่นว่า เจ้ารู้จักเพิ่นอยู่บ่ ไผก็เฮ้อ สาวหยังก็
สาวทิพย์
เออ
ลาวมักเบิ่งช่องเป๊ปซี่
เออ เพิ่นมักเบิ่งช่องเจ้า เพิ่นว่า
คืนนี้ต้องเบิ่งนะ
เพิ่น FC เจ้านะ เพิ่นว่า สาวผู้ไทนี่ เพิ่นเบิ่งแต่ช่องเจ้าบ่ขาดได้ เพิ่นว่า ไอ้เอื้อยสาวอีหล่าน้อยนะ มื้อนั้นไปเล่นนำเพิ่น เพิ่นว่างาม เฮาก็เลยคิดพ้อนี่แหละ เอ้ย ชวนมานำ ชวนมานำ
ปลุกลุก
เอามา มันนี่มาเถอะ
ตอนนี้ผู้สาวผู้ไทเพิ่นถอดเสื้อแล้วโชว์ชุดนักเรียน ม.7
จีออก
กินสตรอเบอรี่ มื้อนี้มีผู้ใดให้หัวใจแล้วบ่ แคดดี้ อ่ะ ว่ามีคนติด ผู้บ่าวติดหัวใจให้เลยบ่มื้อ
แซ่บประจำเลยล่ะ
อยู่ไทย อยู่ไทยนี่เขาเจ้าจะติดสติกเกอร์หัวใจให้กันเต็มเสื้อเลย
อยู่ลาวบ่มี
อยู่ลาวบ่มีเนาะ โอ้ เออ เอาม่วง เอาม่วงไปเลาะ น้องแคดดี้ก็อยู่ ม.ใดก็
ม.5
สาว ม.5 ละเด้เนี่ย เมนูกินข้าวกับสาวผู้ไทย ฝั่งลาว สปป.ลาว แขวงสะหวันนะเขต เมืองอัสสะพร
ตัวนี้ พอดีกรอบเนาะ
เออพอดีเลย มันยังสดนะก็เลยบ่ซื้อแบบฟักมา เพราะว่าฮู้ว่าเจ้ามีฝีมืออยู่ น้องแคนดี้ก็โชว์ฝีมือ ปอกบักม่วง ผู้สาวม.5แล้ว
เขาบอก
ม.5นี่จักปี
15 16นี่แหละ
อ้าว16
เฮ็ดคมนะ
ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
รับแบบ
ไป
คมได้คมนึงมันล่มมาครั้งนี้มาครั้งนี้
อ๋อ
เป็นลูกตรงนี้มันตรงบ่ รับแต่ข้างเดียวตลอดแล้วพลิกไปพลิกมา
ครูสอนวิชาหยังล่ะมื้อนี้
ป้องกัน
เฮ็ดหยัง
ตัวเราพลิกไปข้างเดียวมันให้มันล่มไปข้าง
ป้องกันนี่เฮ็ดหยังเนี่ย
ป้องกันแบบ
มันเน่าไปเลย
สอนวิชาแบบ
เอามาเป็นผลนะ
อืม
ป้องกันโตนะ
โอ้
บ่
เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นไม่เหนียวหรอก
แต่การ จับปืนเนี่ย
โอ้ จับปืนแท้อยู่บ่
บ่ปืนแบบเอาไม้เห็ดเอานะ
บ่
เลย
อืม เออปอกซะก่อนจังไปล้าง จังมาฟัก หน่วยใหญ่เนาะเปรี้ยวปากเลยเนาะ เจ้าจำได้อยู่บ่น้ำจิ้มอร่อยเด้ ฮะ
ตอนนั้นเราบอก
เออ
แสบเลยตอนนั้น
ฝนนี่น้ำก็จะเต็มเนาะครับนี่เนาะ เต็มบ่แคนดี้
เต็มเลย
สาวผู้ไทยแต่ว่าชื่อฝรั่ง ชื่อจริงว่าจังใดนี่
แคดดี้
ฮะ
แคดดี้
นามสกุลหยัง
จันทดารา
จันทดารา โอ้ทั้งชื่อจริงชื่อเล่นอันเดียวกันเลย
เดี๋ยว
อืม
แบบนี้เป็นแต่แจกนะ เดี๋ยวแซ่บไปก่อนนะ
จานหน่อยเนาะแคนดี้
โอ้ยเฮาบ่ถนัดเด้ เฮาซอยเนี่ยบ่ถนัด
มีดมันมีเฮานะมีเฮาใช้กำลังมีดมีเฮาเนี่ย
จาน
จักเอาบ่เลยเป็น
เออ บรรยากาศชายทุ่งครับ บ้านเพิ่นก็ติดทุ่งนา ริมหนองน้ำ หมู่บ้านผู้ไทย ผู้ไทยลาวกับผู้ไทย มุกดาหารกาฬสินธุ์สกลก็ แบบเดียวกันเลย แต่ว่าผู้ไทยลาวจะงามกว่า
มาเมื่อบอกไม่กินละ
แม่นจะบ่แคดดี้
โดย
มาข้ากินกุ้งมาแล้วบอก ไม่รู้
น้องแคดดี้ก็กำลัง ปอกบักโม่อยู่สวนเจ้าของไปอุดหนุนมา ลูกละ 25,000 กีบ เป็นเงินไทยเท่าใดเหรอ ประมาณเท่าใด 25,000 ตอนนี้ค่าเงินลาวก็กำลังลดลงลดลงเรื่อยๆตอนก่อนปีใหม่นั่น แลกอยู่ที่ 630,000 บาทมันหลังปีใหม่ 640,000 ตอนนี้ 650,000 มื้อนี้ก็โชคดีได้สาวผู้ไทยมาเฮ็ดอาหารสู่กิน
เรีย
ทั้งน้องแคดดี้ทั้งน้องนาง ผู้สาวม.7 กับผู้สาวม.5 มีแต่คนงามๆ ถามจะบอกเขาคือภาษาสามจังสิ
ปีใหม่
หอยทางหลังมันก็มันตก
มาค้ำโพด
กินข้าวพอดีกินข้าวแรง กินไก่หมดนี่ก็อิ่มพอดีเลยเนี่ย
น่าเรา3 โมงเลย4 โมงจะได้มา
บ่ เอาเพิ่นว่าเลิก3 โมงนะแสดงว่าเลิกเท่าใดนี่
3 โมง
น่ะ เลิก3 โมง
3 โมงครึ่งยังไม่ทันเลิก
เพิ่นนึกว่าบ่ได้เลิกก็เลยมาช้าใจเย็นอยู่
เลิกหรือบ่ยัง3 โมงครึ่งนะ
บางทีก็เลิกซ้ำบางทีก็เลิกไว อ๋อ
ข้างในก็กำลังตำบักหุ่งอยู่
มีเงินเลิกต่ำ
ผู้อยู่ข้างนอกก็ กำลังย่างไก่เซโน กุ้งก็ย่างสุกแล้วหมึกก็ย่างสุกแล้ว
ตาแซ่บ
กินเรื่อยจะบอกไก่เซโนนี่
เออบ่ได้ค่อยซื้อ
อ๋อบ่ค่อยได้ออกไปพุ่นบ่
บ่ แล้วก็ไปก็บ่ได้ซื้อ
บ่คือบ่ซื้อ
เยอะ
ไม้น้อยก็มีอยู่ มื้อเช้าเฮากินโตะไม้ละ 50,000 น่ะหมด หมดผู้เดียว <laughs> ไม้ละเกือบร้อย ก็หมด แซ่บบ่ แสดงว่าเริ่มหิวแล้วเด้นี่ กินข้าวแท่งข้าวแลงเลย
คำนางพี่เด้อ เอิ้นสนางเดี๋ยวว่าสนางซื้อบ่
สานะ
เอิ้นสนางซื้อ
สามสาวผู้ไทยเนาะ
ตอนนี้เราสามสาวเพิ่น หนังสามมุมเลยตอนนี้ บีเคอร์เดย์ก็มิดแล้ว คือนั้นมี มุมมีเพื่อนเนี่ยนั่งกินนะ น่ากินได้แซ่บๆทำไมเพื่อน มีตำมะฮุ่งแน่ปลาหมึกน้ำ กุ้งแน่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือปิ้งไก่เซโน่นะพวก
เจ้าภาพที่ละส่วน สาวนาง
เห็นก็เถอะโสดก็เถอะ และหายแห้งก็เถอะ
โดนโดนมันยังได้มาเป็นนางเอก ช่อง YouTube เนาะ
เอ้มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวแลงน้ำเดียว เวลาคำนางทีละ
นี่ต้องให้สาวแคดดี้นี่ส่วนมันจังยิ้มหวาน
ไปเอาไปนะ
กินเนาะ
สี่เจ็ด น้ำลงมือเลย น้ำเชิญน้ำแน่ อันนี้น้ำก็ เย็นให้เขาแน่ ยินน้ำคู่เดียวดิ
ลุยครับบ้านนี่ฝีมือสาวผู้ไทยแซ่บบ่น้อ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเนาะ หิวบานดิ กินข้าวแล้วสาวๆก็มีของหวานกินเนี่ย มีแตงโม ทานตะวันข้าวโพดขนม ของชอบน้องแคดดี้ มักอยู่บ่ มักบ่ เพิ่นมัก ตะเว้นนั่นน่ะตะเว้นนี่เนาะเขาเอิ้นตะเว้นเนาะอยู่นี่ ตะเว้นเนาะของมัก โอ้ต้องซื้อมาให้ผู้เดียวเป็นถุงบ่ได้บัดเนาะ เอาอยู่บ่ แสดงบ่ตอบแสดงว่าบ่เอา
เอา
เอาไปแล้ว
นี่เจ้าภาพเจ้าของบ้าน
เอาไปแล้ว
สาวนาง
เพิ่นเอาไปแล้ว
เพิ่นมักตะเว้น น้องแคนดี้
มาหลัง ออกสิออก เร็ว
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากติดตาม อยู่ช่อง YouTube ตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทำคลิปสาวลาวน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ดูอีกนะครับ